สวัสดียามเช้าครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันก่อนนะแล้วก็ตอนเย็นๆเดี๋ยวมีตัดผมแล้วก็ไปหาคาเฟ่นั่งกันมา ถึงแล้ว เข็มขัด ไป วอร์มเสร็จแล้วเดี๋ยวยืดเส้นต่อวันนี้เล่น deadlift วอร์มนะฮะเรียบร้อยเดี๋ยวโหลดน้ำหนักจริงกันโหลดไป80กิโลเนาะบวกบาร์ก็สัก90 100โลแต่นี้ต้องพึ่งอุปกรณ์นิดหนึ่งถุงมือ เดี๋ยวใช้ belt ก่อน ได้2ครั้งต้องใส่ถุงมือเพิ่ม พัก3นาทีนะ เดี๋ยวพักเสร็จมายกต่อ โอเคจบแล้ว1ท่าเดี๋ยวต้องเก็บก่อนมารยาทที่ดีในการเล่นฟิตเนสนะครับทุกคน เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บนะครับ เดี๋ยวเราไป cardio กันต่อสักครึ่งชั่วโมง ไม่ได้ออกบ่อยนะปกติออกสัปดาห์ละ 1-2 วันเอง ไปเดี๋ยวยืดเส้นแล้วก็กลับบ้านอาบน้ำกัน ก็จริงๆก็แนะนำให้ทุกคนออกกำลังกายนะสัปดาห์ละวัน2วันเหมือนผมก็ได้ถึงบ้านแล้ว post workout นะเราจะกินเป็นตัว Body Key Protein นะมี Body Key Protein แล้วก็ตัวไฟเบอร์ที่กินก็ใส่น้ำก่อนนะ แล้วก็ใส่โปรตีนนี่อ๋อ plant protein เรามันใส่ plant based อยู่แล้วใส่ไป2ช้อน shake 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 กินได้เลยนี่คือ1มื้อมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงกินปกติได้เลย โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ส่งแฟนน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวไปส่งคุณช่างไอไปสอนนักเรียน
ชอบอะกล้องมันหน้าขาวมากเลย
ใช่ ดูเราสิหน้าสด บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราไปที่แรกกันก่อนนะไปเอาชุดสูทที่ซักแห้งไว้เที่ยงเดี๋ยวมีตัดผมนะลองดูว่าทันอะไรบ้าง มาเอาเสื้อสูท เพิ่งเคยมาซักเหมือนกันมาเอาเสื้อสูท
อ๋อ
ครับชื่อฟิลครับ
สองตัว
ใช่ครับขอบคุณครับ เรียบร้อย2ตัว นี่ร้านตัดผมที่ดีที่สุดในหาดใหญ่ ล่ะ จองคิวไว้เที่ยงครับครับบังชื่อฟิลครับ ถึงคิวแล้ว สวัสดีครับถ่าย vlog ด้วยบังวันนี้
ได้ เชิญครับ
นี่ช่างประจำสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเชิญครับ
ร้านที่ดีที่สุดในหาดใหญ่นี่
วันนี้ขอบคุณครับ
ห้องนี้เลยนี่
คร
สวัสดีครั
บั
บ
ดื่มน้ำเย็นๆกันซะก่อนนี
ขอบคุณครับ
่
นี่ร้านฮาริสนะครับ
โอ
นี่ช่างน่ารัก
้ ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ
ไว้ว่าตัดผมนะครับ
ได้ครับใครดูก็มาตัดได้นะครับ
ได้ครับ
เรียบร้อยครับหล่อเลยเฮ้ยอ๋อแล้วร้านนี้ตัดดี วันนี้เรากลับบ้านมาชาร์จแบตรอแบตก่อน เล่นกับแมวพาย นี่เจ้าแมวจร เดี๋ยวที่ฉีดยาก่อนเดี๋ยวค่อยกัดแบบนี้โอเคไหมเดี๋ยวรอแบตเต็มแล้วเราไปเปลี่ยนยางรถกัน ไปเปลี่ยนยาง รถกัน นั่งรอวนไปครับ จนครบเวลา ไม่มีอะไรมากนี่มาเปลี่ยนหน้ายางเดียว รถเสร็จแล้วไป มารับคุณแฟนแล้วเราจบวันนี้ด้วย
รถมา
ดินเนอร์
รถมา
ที่ส้มตำ
อุ้ยเขาขยายพื้นที่หรือเปล่า
เห็นไหม ร้านประจำร้านประจำ เขาขยายพื้นที่นะ นี่มีดนตรีสดด้วย
เราทีเลย
ร้อยดินเนอร์ ไป vlog วันนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วันหน้า
ไม่มีอะไร
มีอะไรจะบอก
มันไม่มีอะไรอะ
โอเค ตามนั้นแหละ ไปเจอกัน